กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอด follower นะคะใน ไอ จี เนาะโดยแอคของคนไทยนั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยก่อนที่จะลงชื่อเข้าใช้งานเนาะขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้นะคะ ตั้งชื่ออะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อีเมลเนาะ รหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครใช้งานกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอด follower นะคะ หรือยอดผู้ติดตามเนาะ ไอ จี เป็นแอคคนไทยนะคะ ก็เลื่อนหาเป็น ไอ จี ของเราได้เลยนะคะ อ่ะ เลื่อนหาไปนี่นะคะ ติดตามไลค์คอมเมนต์ประเทศไทยนะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้ง เอ่อ ติดตามไลค์คอมเมนต์นะคะ แล้วเลือกเป็นติดตามนะคะ เสร็จแล้วเนาะให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะ ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะคะ อ่ะใส่ลิงก์นะคะ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการ เราใช้แค่ ห้าสิบ ก็พอเนาะ อ่ะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สี่สิบสี่ นาทีนะคะ ค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อกดส่งแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้เลยเนาะ อ่ะ และสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งาน เรามาเติมเงินกันก่อนได้เลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ช่องทางที่สอง Cryptocurrency นะคะ เติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และช่องทางสุดท้ายของเรา True Money Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำสิบ บาทสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อครั้งเลย เติมขั้นต่ำ เออ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ เรามาดูบริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ก็จะมีทั้ง Facebook นะคะ TikTok ไอ จี YouTube นะคะ Twitter Telegram Tweet ก็คือมีให้ครบหมดทุกแพลตฟอร์มเลย สามารถที่จะมาเลื่อนดูกันได้เลยนะ ตรงนี้มีราคาบอกให้คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดและก็คำอธิบายเพิ่มเติมบอกไว้ให้ด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็สามารถที่จะมาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลย ก็จะมีให้นี่เลยค่ะ รหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของติดต่อแอดมินนะคะเป็นการส่งตัวแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้านะคะ การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะคะ หากประสบปัญหาด้านใดก็สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราให้ไป คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง สามเปอร์เซ็นต์กันเลยจากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ลองเข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยอด follower อยู่ที่ สองร้อย นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะตอนนี้นะคะจากยอด follower แค่ สองร้อย ก็กระโดดขึ้นมาเป็น สองร้อยหกสิบห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยแอคกีดาก็จะเป็นแอคคนไทยแบบนี้เลยนะคะ มีตัวตนจริงแบบนี้เลยเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์และลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ